สวัสดีครับอาวุโสทุกท่านนะครับกลับมาทุกวันอังคารนะมาร่วมกันทบทวน ศึกษานะใน เรื่องราวเกี่ยวกับการฝึกฝนปฏิบัติตนวันนี้ก็อยู่ในธรรมะ ที่เป็นหนังสือซีรีส์ของ ท่าน เฉียนเหรินเฉินต้ากูนะครับที่อยู่ในหนังสือที่ชื่อว่ามหาพลานุภาพอันนี้ก็เป็นพระวจนะของพระองค์ที่ได้รวบรวมไว้ในตอนที่พระองค์ได้ไปบรรยายอรรถธรรมตามที่ต่างๆนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในตอนที่ชื่อว่าจูงมือร่วมสร้าง นิวาสพระศรีอริยะในบรรยากาศธรรมเดียวกันนะครับ ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของฟ้าเบื้องบนพระคุณของพระอาจารย์ บารมีธรรมท่านธรรมธิการรองธรรมธิการเมตตาส่งเสริมจากท่านเตียนหนังสือนะครับแล้วก็อาวุโสทุกท่านช่วยกันชี้แนะนะครับจูงมือร่วมสร้างนิวาสพระศรีอานในบรรยากาศธรรมเดียวกันเป็นธรรมวจนะของท่านเฉียนเหรินเฉินตากูหรือท่านวิภักดิ์โพธิสัตว์ของเราพระองค์ทรงได้เมตตาว่าอย่างนี้ครับอาณาจักรธรรมหลายสิบปีมานี้เนื่องด้วยเซียนพุทธะ โปรดปรากฏพระบุญญาธิการอีกครั้งทุกคนเหนื่อยยากบุกเบิกกันสุดกำลังอย่างข้นแค้นแสนเข็ญจึงได้สร้างอาณาจักรธรรมสง่างามขึ้นในโลกอันทุกข์ยากนี้ได้ อาณาจักรธรรมเป็นอู่นอนเป็นชีวิตใหม่ที่ให้ความเจริญเติบโตแก่เรา อาณาจักรธรรมจะดีเลวไม่เพียงเกี่ยวข้องกับชีวิตเราเวไนยยังเป็นผลต่ออนาคตของสังคมประเทศชาติ เราทุกคนที่แบกรับภาระศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนล้วนมีหน้าที่สนองรับจากข้างหน้า นำพาเบิกทางแก่คนข้างหลังสืบต่อก่อใหม่ทั้งสิ้นนะครับผม เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราก็คือเป็นสร้างสรรค์ดินแดนดอกบัวบานจะต้องเริ่มจากตัวฉันอันสมบูรณ์นะการบำเพ็ญก็ต้องเริ่มจากตัวเรานะครับ พระองค์ในเมตตาว่าการที่เราจะกลับคืนไปสู่นิวาสพระศรีอานจะต้องสร้างสรรค์อาณาจักรธรรมแบบอย่าง สร้างสรรค์วิสุทธิแดนดินดอกบัวบานภายหน้าเธอจึงจะกลับไปใช้ชิดพระศรีอานได้อย่างแท้จริง จะทำให้สหโลกธาตุเป็นดินแดนดอกบัวบานได้นั้นจะต้องเริ่มจากการสร้างคุณสมบัติของตนเองให้สมบูรณ์เสียก่อน เราจะต้องควบคุมเรียกร้องตัวเองเพราะดินแดนดอกบัวบานนั้นจะสะอาดหมดจดไม่แปดเปื้อน เราอยู่ในโลกโลกีแต่จิตใจจะต้องพ้นโลกกายแม้อยู่กับโลกโลกีแต่ใจไม่แปดเปื้อนโลกี เราเอาปรัชญาศาสนาพุทธเป็นแนวคิดเอาธรรมะปฏิบัติของศาสนาปราชญ์เป็นหลักนะครับนี่ก็คือการดำเนินธรรมอย่างมีศักยภาพภายในและศักดานุภาพภายนอก ศักยภาพภายในก็คือรู้ธาตุแท้ของสรรพสิ่งเข้าถึงหลักสัจธรรมศรัทธาจริงใจใจตรงบำเพ็ญตน ศักดานุภาพภายนอกก็คือทำครอบครัวให้พักพร้อมอุ้มชูบ้านเมืองช่วยให้โลกเกิดสันติสุขนี่ก็คือหลักในการบำเพ็ญเราจะเห็นได้ว่าหลักในการบำเพ็ญของจากพระวจนะของพระองค์ในตอนนี้ของท่านเฉียนเหรินเฉินตะกูเนี่ยนะครับเห็นว่าหลักการบำเพ็ญเราใช้หลักปรัชญาก็คือหลักพุทธเป็นแนวคิด นะหลักพุทธเป็นแนวคิดนะครับแต่เอามาปฏิบัติด้วยหลักธรรมของศาสนาปราชญ์อันนี้คุณน้อยอยากให้เน้นดู2ข้อนี้ก่อนนะว่าเราเวลาบำเพ็ญเนี่ยเวลาศึกษาเราจะได้ ศึกษาได้ถูกต้องตรงกับ แนวทางของสายทองหรือแนวทางของอาณาจักรธรรมนะครับเพราะฉะนั้น การที่เราศึกษาอยู่ จะเอาแต่หลักปรัชญาของศาสนาพุทธอย่างเดียวนั้นเนี่ยในหลักการของวิถีอนุตตรธรรมแล้วนั้นเนี่ยยังไม่เต็มร้อยเต็มร้อยต้องเอาธรรมปฏิบัติของศาสนาปราชญ์มาเป็นตัวยึดเหนี่ยวก็คือคุณสัมพันธ์5คุณธรรม8นั่นนะแล้วก็3ทบทวนกับ4ไม่นะ4ไม่ของท่านเจิงจือกับท่านคงจือนะครับเพราะฉะนั้นเพื่ออะไรเพื่อพัฒนาศักยภาพภายในและศักดานุภาพภายนอก นะ ท่านเฉียนเลินเฉินตะกูได้เมตตาว่าพระอริยเจ้าได้กล่าวไว้ว่าการสงเคราะห์ชาวโลกนั้นเริ่มจากบำเพ็ญตนนะบำเพ็ญตนนั้นสำคัญที่สุด คนเราหากคุณสมบัติของความเป็นคนสมบูรณ์แบบก็คือบำเพ็ญทำให้ได้ดี ใจตรงกายบำเพ็ญนิสัยอารมณ์ร้ายไม่มีเลยนี่เรียกว่าบำเพ็ญถูกต้องเราจะต้องประคองจิตกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงธรรมยานต้องสำแดงความดีของเบญจธรรมอย่างเช่นที่ใจเราคิดปากเราพูดจะไม่ห่างกรุณาธรรมมโนธรรมสำนึกจริยธรรมปัญญาธรรมศีลธรรมการทำทุกการกระทำทุกๆอย่างที่เราแสดงออกทำออกมาก็จะไม่ห่างจากนี้นะก็คือขึ้นอยู่กับหลักของเบญจธรรมก็คือเมตตาปัญญามโนธรรมจริยธรรมแล้วก็สัตยธรรม เพราะฉะนั้นในแวดวงเล็กๆนะครับเราทำได้ดีคือเป็นกัลยาณชนเป็นสุภาพชน ในแวดวงใหญ่ที่เราทำได้ดีก็คือดีแก่ชาวโลกไปด้วยก็คืออริยปราชญ์ ฉะนั้นเมื่ออยู่ในโลกอริยปราชญ์ออกนอกโลกออกจากโลกก็คือเป็นโพธิสัตว์นะครับตอนอยู่ในโลกก็เป็นอริยปราชญ์ นั้นหลักในการบำเพ็ญคือสร้างจิตใจให้เป็นหลักบำเพ็ญธรรมบำเพ็ญจิตเริ่มที่จิตใจพระองค์ทรงเมตตาว่ากวาดล้างสามใจกำจัดสี่รูปลักษณ์ไม่โลภอยากไม่ยึดหมายนี่คือเป้าหมายเป้าหมายคือสามใจใจที่ ใจโลภใจโกรธใจหลงนะครับ สี่รูปลักษณ์ก็คือความยึดติดในสี่รูปแบบด้วยกันก็คือบุคลลักษณะ อาตมาลักษณะบุคลลักษณะนะครับสัตวลักษณะแล้วก็ชีวลักษณะแล้วก็จิตใจอย่าให้มีความโลภนี่คือกวาดล้างสามอย่างนี้ออกไป จากนั้นบังเกิดจิตมหาเมตตากรุณาถนอมรักษาบุญสัมพันธ์ทั้งหมดที่ได้มาบรรจบกันเอาอย่างแท่งเทียนด้วยจิตใจหลอมละลายตนเพื่อให้แสงสว่างแก่ผู้อื่นอุทิศเสียสละโดยไม่ยึดหมายนี่คือหลักการบำเพ็ญที่ใจใจหนึ่งก็คือ ทำใจที่มัวหมองให้หายไปจากนั้นพัฒนาจิตใจเกิดมหาเมตตากรุณานะครับฉุดช่วยตนฉุดช่วยคนเป็นเป้าหมาย ต่อมาพระองค์ทรงเมตตานะให้ปลูกฝังจิตใจกว้างใหญ่ชำระใจพักความคิดไม่ชิงสั้นบั่นยาวเอาชนะใครไม่วิพากษ์วิจารณ์ดินทาเอาความมุ่งมั่นของอริยปราชญ์เป็นความระลึก นึกถึงความขาดพร่องของตนเสมอทำดีเหมือนสายน้ำเห็นปราดให้อาจเอื้อมเจริญตามนะนี่คือหลักการในการบำเพ็ญในข้อที่3และข้อที่4ก็คือเอาใจฟ้ามาเป็นใจตนเอาขวัญวิญญาณจี้กงสงเคราะห์เที่ยงธรรมทั่วหน้ามาเป็นขวัญวิญญาณตนจะต้องมีทัศนวิสัยโดยรวมก็คือความสำเร็จนะครับก็คือความสำเร็จของเราการเจริญเติบโตของทุกคนคือความเจริญเติบโตของฉันเกียรติคุณของอาณาจักรธรรมก็คือเกียรติคุณของทุกคนนี่คือสิ่งที่เราจะต้องปลูกฝังไว้ในใจและ อันที่4นะครับก็คือสร้างการกระทำให้เป็นหลัก การกระทำก็คือสามัคคี ร่วมมือพร้อมใจร่วมแรงกำลัง ช่วยเหลือซึ่งกันผนึกปัญญามวลชนประกอบกำลังมวลชนจึงจะพอเพียงแก่การบรรลุผลงานใหญ่เช่นแบ่งเขตแบ่งหน่วยดำเนินงานให้ความสามารถเพลิดเพลินของทุกคนได้รับการสำแดงอย่างเต็มที่และดีงามก็คืออันนี้ก็คือหลักการทำงานก็คือสามัคคีทำงานเป็นหมู่คณะทำงานเป็น อยู่ในอาณาจักรธรรมทำงานเป็น10หน่วยงานประกอบกันดังที่พระองค์ได้เมตตาไว้นะครับ แล้วก็ในการบำเพ็ญนั้นก็มีการให้ทำบุญทำทานตามวาระให้คุณประโยชน์แก่มวลชนนะครับซึ่ง ในขณะเดียวกันก็ต้องมีความอ่อนน้อมถ่อมตนนบนอบสม่ำเสมอถ่อมตนเสียสละกับจิตที่มีจิตอันโมทนาคือจิตมุทิตานะครับ ซึ่งบารมีคุณโบราณท่านกล่าวไว้ว่าสูงส่งไม่มีอะไรสูงเท่ากับปราศจากความต้องการสุขสบายไม่มีอะไรสุขสบายเท่ากับว่ารู้เพียงพอ หากเรามีคุณอันปกแผ่ครอบคลุมโลกล่าคุณธรรมเกิดก้องควบกับความอ่อนน้อมเสียสละเลี่ยงให้ทำเช่นนี้ได้การปฏิบัติบำเพ็ญจะมีความสูงส่งน่าเทิดทูนจึงจะแสดงให้เห็นถึงศักดิ์ศรีของการบำเพ็ญในอาณาจักรธรรมจึงจะสมานมงคลสมานผลมงคลนะครับ ดังนั้นในการบำเพ็ญก็ไม่มีอะไรมากไปกว่านะครับมากไปกว่าการที่เราจะ ทำให้จิตใจของเรานั้นมีการพัฒนานะครับแล้วขณะเดียวกันก็เสียสละอุทิศตนเพื่อผู้อื่นนะ และในบทสรุปนะครับพระองค์ได้เมตตาสรุปไว้ในเรื่องของการที่จะดำเนินธรรมของเราเนี่ยนะสรุปก็คือการทำบำเพ็ญธรรมะการทำงานธรรมะนั้นของเราเนี่ยจะต้องทำให้ถึงที่สุดต่อความจงรักกตัญญูพระอาจารย์โปรดไว้ว่าที่สุดแห่งความกตัญญูในทางโลกุตระคือต่อพระแม่องค์ธรรม ในทางโลกิยะคือที่สุดต่อพ่อแม่ในทางโลกจงรักที่สุดต่อบ้านเมืองในทางอริยะจงรักที่สุดต่อพระคุณผู้ให้ชีวิตใหม่ ให้เรามองดูอริยปาฐเมธาตั้งแต่อดีตกาลลงมานะครับที่ยังอยู่ที่ยังคงคู่อยู่ในฟ้าดินก็มีแต่ผู้เจริญธรรมด้วยความจงรักกตัญญู นะสุจิธรรมสำรวมตนมโนธรรมสำนึกเที่ยงตรงเท่านั้นฉะนั้นเราจึงต้องจงรักต่อชีวิตของเราปักใจในความหมายและคุณค่าแท้จริงของชีวิต จะไม่เพราะเหตุผิดหวังเล็กน้อยก็ท้อแท้หมดกำลังใจไม่เพราะเหตุสิ่งแวดล้อมเปลี่ยนแปลงไปศรัทธาก็หวั่นไหว จะต้องจงรักต่ออาณาจักรธรรมตลอดไปอย่างนี้จึงเรียกได้ว่าสุดใจต่อเบื้องบน สุดใจต่อพระอาจารย์และจึงไม่ละอายแก่ใจที่ตนเองได้ปฏิบัติบำเพ็ญอยู่ในประตูธรรมของพระวิสุทธิอาจารย์แห่งยุค หวังว่าพวกเราทั้งหลายที่อยู่ในโลกวุ่นวายนี้จะรักษาใจบริสุทธิ์จงรักแท้ไว้ได้มาเผชิญหน้ากับทุกอย่างในโลกให้ดินแดนดอกบัวบานปรากฏเป็นจริงโดยเร็ววันโลกมหาเอกภาพเป็นอุดมคติของเราโลกมหาเอกภาพต้องการให้เราเป็นผู้ย่างเท้าก้าวไปให้เป็นจริงนะครับเพราะนั้นโลกแห่งเอกภาพจะสำเร็จหรือไม่โลกแห่งพระศรีอริยเมตไตรจะเกิดขึ้นได้หรือไม่ก็ล้วนแต่การที่พวกเราร่วมแรงร่วมใจร่วมพลังกันดำเนินการปฏิบัตินะปฏิบัติตน แล้วก็ส่งเสริมคนนะไปด้วยกันนะครับ ทางนี้ บทต่อมาก็คือพลังสมานฉันท์กลุ่มหนึ่งที่แฝงอยู่ในครอบครัวจะเห็นว่าหนังสือเล่มนี้เน้นเรื่องเยาวชนแล้วก็ครอบครัวเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ เรื่องกรณีนี้นั้นเนี่ยเรื่องด้วยท่านเฉียนเหลินเฉินตากูได้เห็นว่าสุภาพสตรีแม่บ้านมากมายต่างเหนื่อยยากคลาดไถเงียบงันอยู่เบื้องหลัง จึงในปีหมินกัว80เดือน5วันที่11ณธรรมปราสาทอิงเกอเมียวสั้นจัดงานปลอบขวัญกัลยาณีศรีภรรยาผู้ช่วยของเตี่ยนสวนซือเจียงซืออีกทั้งโปรดกล่าวสุนทรพจน์ให้กำลังใจนะครับ สืบเนื่องจากความเปลี่ยนแปลง คุณค่าทางเศรษฐกิจและสังคมบทบาทของเราสตรีทั่วไปในปัจจุบันจะซับซ้อนกว่าสตรีประเพณีสืบทอดในสมัยก่อน ไม่เพียงดูแลสามีอบรมลูกพร้อมกันนั้นยังจะต้องรับบทบาทบริการสังคม วันนี้เราชาวอาณาจักรธรรมในที่นี้พูดได้ว่าล้วนเป็นแบบอย่างของสตรียุคปัจจุบัน เพราะภาระหน้าที่ที่ทุกคนแบกรับอยู่ไม่เพียงครอบครัวสังคมยังมีอาณาจักรธรรมอีกด้วย ในสังคมเราจะต้องเป็นเจ้าหน้าที่เป็นพนักงานที่ดีเป็นผู้ร่วมงานที่ดีเป็นเพื่อนบ้านที่ดี ในครอบครัวเราจะต้องเป็นศรีภรรยาเป็นมารดาที่ประเสริฐ ไม่ว่างานอริยะหรืองานทางโลกจะต้องเป็นเกราะหนุนหลังด้วยขวัญวิญญาณและการกระทำให้คุณแก่ผู้ชาย ให้เขาเหล่านั้นไม่ต้องมีความกังวลเป็นผู้อยู่เบื้องหลังให้เขาได้ส่งเสริมญาติธรรมสร้างสรรค์ชีวิตดีงามแท้ได้มากยิ่งขึ้น ในอาณาจักรธรรมพวกเธอยังมีภาระหน้าที่รับสนองจากข้างหน้าเบิกทางนำพาคนข้างหลัง พวกเธอก็มีปณิธานส่วนตนที่จะต้องลุล่วงความผันแปรในบทบาทเหล่านี้จะทำให้ความสมดุลและสมานฉันท์นั้นมันไม่ง่ายเลยจริงๆแต่เราทั้งหลายกลับสามารถทำได้เหมาะสมพอดีในส่วนรับผิดชอบของตนอันนี้นับว่าเป็นความสำเร็จอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับท่ามกลางบรรยากาศที่ลบล้างวัฒนธรรมดีงามแต่เก่าก่อนระบาดอยู่ในสังคมบัดนี้พวกเราที่นั่งอยู่ณที่นี้ยังคงน้อมรับคำสอนของซือจุนซือหมู่ด้วยท่าทีของกุลสตรีผู้ดีงามสง่าน่าเคารพอ่อนโยนละมุนละไม และการต้อนรับขับสู้ที่งดงามสมานไมตรี ทุกคนเป็นกลุ่มสตรียุคใหม่ที่นำขวัญวิญญาณสืบทอดของ ซัน ฉงซื่อเต๋อ 3ตาม4คุณธรรมสืบทอดอธิบายให้เห็นเป็นพฤติกรรมทั้งหมด ความก้าวหน้าของบ้านเมืองสังคมและอาณาจักรธรรมของเราสิ่งที่ต้องอาศัยก็คือกลุ่มพลังสมานฉันท์ที่แฝงอยู่ในครอบครัวจึงมีคำพังเพยว่าบ้านสมานฉันท์ทุกประการนะครับเจียเหอว่านซื่อชิง สตรีพวกเราเป็นมือที่ผลักดันความก้าวหน้าของยุคสมัยอยู่ เนื่องด้วยการกระทำทุกอย่างของเราแต่ละคนเกี่ยวข้องกับครอบครัวของเราสังคมของเราบ้านเมืองของเราจนถึงลูกหลานของเรา ฉะนั้นเราจึงมีความจำเป็นที่จะใฝ่หาความเจริญเติบโตและการยกระดับอยู่ไม่ขาด ท่ามกลางชีวิตเป็นอยู่สมานฉันท์นั้นทิศทางที่เราพยายามมุ่งหน้าต่อไปได้ ก็จะมีดังนี้นะครับพระองค์บอกหนึ่งเห็นความสำคัญของการอบรมเด็กรุ่นหลังในครอบครัว การอบรมในครอบครัวเป็นพื้นฐานหลักของความเจริญด้านความคิดและกรอบคุณสมบัติของความเป็นเด็ก ฉะนั้นจะต้องเห็นความสำคัญพร้อมกับศึกษาว่าจะอบรมเด็กรุ่นหลังอย่างไร ตั้งแต่สอนด้วยตัวสอนด้วยสิ่งแวดล้อมการเอาอบรมในอาณาจักรธรรมไปใช้ได้ในชีวิตจริงของครอบครัว ช่วงเวลาเจริญเติบโตของเด็กค่อยๆให้เขารับรู้ยอมรับความล้ำค่าของอาณาจักรธรรมอีกขั้นหนึ่งให้เขาเอาอย่างขวัญวิญญาณความมุ่งมั่นของอริยปราชญ์สมัยก่อนเพื่อขวัญวิญญาณของอาณาจักรธรรมจะได้สืบทอดถึงลูกหลานต่อไป ดังนั้นนะครับนี่คือความหมายนะครับของ พระวจนะของพระองค์ในหนังสือที่มีชื่อว่ามหาพาลานุภาพซึ่งรวบรวมเอา พระวจนะของพระองค์ในหลากหลายสถานการณ์ในหลากหลายมุมมองในหลากหลายทิศทางมารวมอยู่ด้วยกันเป็นหนังสือเล่มนี้ผู้น้อยเห็นว่าเป็นการสืบทอดหลายท่านอาจจะไม่มีโอกาสได้อ่านหนังสือเล่มนี้ก็สามารถที่จะ ศึกษาฟังจาก บทความใน YouTube นี้ได้เป็นอย่างดีนะครับวันนี้ก็จบ ในภาคนี้เพียงแค่นี้หากวันนี้ผู้น้อยพูดผิดพลาดไม่ครบถ้วนสมบูรณ์แต่ประการใดก็ขอฟ้าเบื้องบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับโดยเฉพาะยิ่งองค์มีพระโพธิสัตว์ได้โปรดเมตตาให้อภัยนักธรรมอาวุโสทั้งหลายได้โปรดส่งเสริมชี้แนะครับสวัสดีครับ